ก็ ปิดทิ้งไว้4นาทีครับ นี่ครับช่วงนั้นก็ทิ้งไว้ก่อนสัก4นาทีครับปีมาจัดเต็มเลย
สวัสดีชาวโซเชียลได้เวลากาแฟกันครับหัวกลมชงกาแฟนะครับสวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 23 สิงหาคม 2567 ครับเช้านี้หัวกลมตื่นมาชงกาแฟหน้าวังสุดาเทพเมืองปทุมนะครับโอเค เดี๋ยว เราไปบดกาแฟกันดีกว่าเช้านี้ผมจะให้กาแฟของพม่านะครับโดยผมจะใช้ ชุดชงกาแฟชุดใหม่ของเราก็คือตัว French Press มือถือนะครับจริงๆผมไปเจอเหมือนกันเขาในภาษาที่เขาใช้เขาเรียกว่า Travel French Press นะครับโอเคเป็นทั้ง แก้ว กาแฟ นะครับ หรือว่าเป็น แก้วน้ำเย็นก็ได้โอ้ของดี ได้ของดีอีกแล้วโอเคไปบดกาแฟแล้วไปต้มน้ำร้อนกันดีกว่าครับสักครู่หนึ่ง
ขั้นแรก บดกาแฟก่อนนะครับกาแฟของพม่านะครับ โอเค กาแฟได้แล้ว บดกาแฟกันนะครับ โอเค ขั้นถัดไปก็ ต้มน้ำครับ โอเค รอกันสักครู่นะครับ โอเคระหว่างกำลังบดกาแฟแล้วก็ต้มน้ำนะครับเรามารีวิวกันดีกว่า ตัว Travel French Press นะครับใช้งานง่ายครับ ฝา เปิดขึ้นมาได้เลยเป็นจุกยางล็อกดีแล้วก็ตัวนี้ครับเป็นตัว French Press สามารถ ถอดทำความสะอาดได้ง่ายครับ ผมถอดให้ดูด้านในเป็นตัวไส้กรอง นะฮะไส้กรองเขาดีครับเขามี1ชั้น มีหลายชั้นเลย สำหรับไว้กรองกาแฟ นะครับ จะเป็นตัวตะแกรง2ชั้น 3สุดยอดครับ โอเคหลังจากเราประกอบกับเรียบร้อยนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ ตอนจะใช้งานในการชงกาแฟแล้วก็ใส่ เกลือด้านไปแล้วก็ปิดด้านบนครับ ตัวนี้ก็เป็นน็อตเหมือนกัน เรียบร้อยอุปกรณ์ เดี๋ยวรอน้ำเดือดสักครู่ครับ โอเคน้ำเดือดแล้วนะครับเราก็ปิดแก๊สครับ รอสักครู่นึงโอเค ได้กาแฟมาแล้วนะครับ หอมกรุ่นเลยครับ อันขั้นถัดไปนะครับเราก็เอากาแฟ ใส่ลงใน แก้วเราได้เลย
แกนี่มันบ้าผีจริงเลยนะฉันไม่ได้โดนข่มขืนฉันแค่เกือบโดนข่มขืน ฉันแค่พูดอยู่อย่างเงี้ยฉันไม่ได้เจอกันมา20 ปีแล้วฉันก็เคยแอบชอบเขามากอะ มันก็มาชมว่าฉันสวยไง
โอเค เรียบร้อยนะครับ
ตอนนั้นพวกเราสนุกกันมากเลยอะ
ก็ใส่ น้ำร้อนได้เลย
กลับบ้าน แต่ตอนขึ้นรถฉันจำได้นะว่าเพื่อนเต็มเลยอะแต่พอรู้ตัวอีกทีนึงอะ เพื่อนมันหายไปไหนหมดก็ไม่รู้ ถ่ายไม่อยู่
สวยงาม
เร็วจริงเลยนะ
อ้าว แล้วคุณไม่มีแฟนเลยเหรอฮะ
ขี้เกียจให้เขาเห็นหนังหน้าสดของฉันฉันจะได้ไม่ต้องโดนบอกว่าเป็นผีจูออนไงล่ะ
หน้าซีดไปนิดนะ ผมล้อเล่น แต่งจริงด้วยเว้ย
โอเค เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็ ปิดทิ้งไว้ 4 นาทีครับ นี่ครับ ช่วงนั้นก็ทิ้งไว้ก่อนสัก 4 นาทีนะครับ ครีมาจัดเต็มเลย โอเค แต่เนื่องจากปกติ French press มันจะต้อง คนด้วย ผมก็เลยนึกขึ้นได้ว่าจริงๆเขาก็มีด้ามคนมาให้นะ นี่ก็คนกาแฟ ด้านล่างด้วยนะครับ
เราปล่อยให้ชีวิตมันบอกตอนจบของมันเองดีกว่า
เรียบร้อย ทีนี้ก็ทิ้งไว้ประมาณสัก 4 นาทีครับ รอกาแฟสักครู่หนึ่ง โอเค หลังจากผ่านไป ประมาณสัก 4 นาทีนะครับ เราก็เอาตัว French press นะครับ สวมลงไปแล้วก็ดันเลยครับ มันก็จะดันกากกาแฟลงด้านล่าง และเนื่องจากว่าไส้กรองมันละเอียด นะครับ มันจะครบเลยทีนี้ โอ้ แรงดันอย่างที่ผมบอก ประมาณสัก 1-2 บาร์ เยี่ยมเลย ค่อยๆดันนะครับ เวลามันเด้งขึ้นมาก็ค่อยๆดันลงไปอีก โอ้โหครีมาขึ้นเลยนะพี่ นี่ถ้ามาดูตอนนี้เราจะเห็นเลย โอ้โหครีมาเต็มมาก โอ้โห ผมว่ามากกว่า 2 บาร์แล้ว มากกว่า 1 บาร์แล้ว แล้วทีนี้สุดท้ายนะครับ ค่อยๆบิด
ปิด เรียบร้อย โอ้โหกาแฟหอมกรุ่นเลยครับ เรียบร้อยครับทีนี้ก็พร้อมทานเรียบร้อย หัวกลมชงกาแฟ กาแฟพม่า กับ Travel French Press และเตา APG พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับเดี๋ยวเราไปลองชิมกันดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงโอเคครับสักครู่นะครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับหัวกลมชงกาแฟสวัสดีครับเก๊กนะครับ ครับได้เวลาชิมกาแฟกันแล้วนะครับ โอเค โอ้หอมกรุ่นเลย จริงๆมันสามารถยกดื่มได้เลยนะครับแต่วันนี้ผมจะลอง บรรยากาศ โอ้หอม สดชื่นข้อดีอย่างหนึ่งของตัว French Press แบบ Travel French Press ก็คือมันพกพาและมันร้อนตลอดเวลาเก็บความร้อนได้8ชั่วโมงเลยนะครับแค่ครับหัวกลมชิมกาแฟ สดชื่นยามเช้า